สิ่งที่ลูกควรจะได้รับข้อคิดในเช้าวันนี้นะลูกนะ ข้อนี้ที่แม่ซึ้ง ประจำชีวิตแม่ตลอดมาลูกนะ ชีวิตนี้ ชีวิตของเราเนี่ย นะถ้าอุปมาแล้วเหมือนข้าวปลูกเม็ดเดียว บ้านเรามีห้าคนก็เป็นข้าวปลูกห้าเม็ด นะอุปมาน้องนะถ้าบ้านเรามีสิบห้าคนก็มีข้าวปลูกเพียงสิบห้าเม็ดถ้าบ้านเรามีสามคนก็มีข้าวปลูกเพียงสามเม็ดเท่านั้นและเท่านั้น และข้าวปลูกเม็ดนี้นะเราก็จะคอยดูว่าเป็นข้าวปลูกที่ลีบแล้วหรือไม่ นะ ข้าวปลูกเม็ดลีบนั้นเป็นอย่างไร นะมอดเจาะกินไปหมดแล้วเหลือแต่เปลือกนั้นเป็นอย่างไร และถ้าข้าวปลูกที่เม็ดงามนะแข็งแรงทรงพลังนั้นเป็นอย่างไร เราก็จะรู้ได้ในหนึ่งนาทีที่เราพิจารณาตัวเราเองน้องนะ เนี่ยถ้าลูกท่านใดที่พ่อแม่ได้สลักว่าเราเป็นศาสนาพุทธ ตั้งแต่เรายังนอนแบบเบาะอยู่เนี่ย ถือว่าเราโชคดีอย่างยิ่งใหญ่แล้วครั้งที่หนึ่ง เราได้เกิดมาในเนื้อนาเอก คือพุทธศาสนา และต่อมาเมื่อเราโตขึ้นมาเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้วิชาธรรมะ จริยธรรมศีลธรรมเป็นขั้นๆตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งว่าตอนนี้ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว นะจนมาถึงวันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องกรรมฐาน นะเรียนรู้เรื่องวิปัสสนาญาณเรียนรู้เรื่องบารมีสิบทัศและเรียนรู้เรื่องเนกขัมมะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยเป็นเนื้อนาเอกทั้งหมดเพราะฉะนั้นชีวิต ทั้งชีวิตของเราพบนาเอกหลายร้อยชั้น นาเอกแล้วก็นาเอกอีกหลายร้อยชั้นหลายร้อยชั้น ใช้ภาษาใจของแม่หลายล้านชั้นนาเอกหลายล้านชั้น ข้าวปลูกเม็ดเดียวเนี่ยนะ พบนาเอกหลายล้านชั้น ไม่มีอะไรจะโชคดีกว่านี้อีกแล้วในโลกใบนี้ ถ้าเรามีทรัพย์สมบัติกองท่วมบ้านนั่นก็โชคดี แต่เวลาเราหมดลมหายใจแล้วเรานำไปไม่ได้แม้แต่เท่าเมล็ดงาปลายเข็ม จึงเรียกว่าโชคดีระดับหนึ่ง แต่การโชคดีระดับที่อมตะอมตะและอมตะคือการโชคดีที่ได้พบนาเอก เพราะว่าข้าวปลูกเม็ดนี้หว่านลงไปแล้วงอกได้ตลอดทุกอนูของลมหายใจ งอกได้ตลอดทุกอนูของ ลมหายใจและทั้งสี่อริบทที่เราน้อมคิดถึง นะลูกนะ งอกได้ลูก งอกได้เป็นอะไรเป็นคะแนนยอดมนุษยสมบัติ คะแนนยอดอริยสมบัติและคะแนนมรรคสี่ผลสี่คะแนนนิพพานหนึ่ง จากที่เราจนที่สุดก็จะงอกเป็นฐานะเจริญรุ่งเรืองขึ้นจากที่เราเนี่ยมีเคราะห์ก้อนใหญ่มหึมา เคราะห์กรรมที่เราทำไว้ในอดีต เคราะห์กรรมเหล่านั้นก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางสลายไป เพราะ เราได้มีข้าวปลูกเม็ดนี้หว่านลงไปในเนื้อนาเอก แล้วงอกขึ้นมาสลายกำหนักให้เป็นเบาเบาแล้วให้หายเป็นอากาศ นะ จากที่เราเนี่ย ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยมืดแปดด้าน แต่ว่าเมื่อเราได้เอาข้าวปลูกเม็ดนี้หว่านลงไปในเนื้อนาเอกแล้วเนี่ย ท่านจะงอกขึ้นมาให้เราเนี่ยเกิดสติปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่คิดว่าแก้ไม่ได้แก้ได้หมด อย่างนี้เป็นต้น นะนี่คืองอกได้ นี่ตรงเนี้ยเราได้พบเนื้อนาเอกตั้งแต่เป็นพุทธศาสนา และตั้งแต่มีหูได้ฟังธรรม ได้ฟังธรรมในพุทธศาสนาได้ฟังแก่นพระไตรปิฎกในพุทธศาสนานี่ก็เนื้อนาเอกเป็นชั้นๆชั้นๆและได้เอาข้าวปลูกเม็ดนี้หว่านลงไปในเนื้อนาเอกตั้งแต่ เป็นพุทธศาสนามาแล้วน้องนะ เนี่ยนาแปลงแรกเลยนะและแปลงต่อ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 มาล่าสุดวันนี้ ภาคปฏิบัติ หว่านลงไปในการภาวนากรรมฐานวิปัสสนาญาณและหว่านไปในการฟังธรรม เพื่อชำระ อกุศลมลทินในจิตใจเพื่อ ชำระล้างความสงสัยในจิตวิญญาณของเราให้ทุเลาเบาบางไปให้จิตดวงนี้ขาวผุดผ่องแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในธรรม ก้าวหน้าในธรรมยิ่งขึ้นไปนี่เรียกว่างอกได้ แล้วข้อสำคัญ ถ้าเราได้ ถือศีลข้อหนึ่ง ศีลข้อหนึ่งก็เนื้อนาเอกหนึ่งแปลง ข้อสองก็เนื้อนาเอกสองแปลงศีลห้าข้อก็เนื้อนาเอกห้าแปลงห้าแปลงเป็นนาเอกทั้งหมด แล้วเราก็เอาชีวิตของเราเนี่ยหว่านลงไปในนาเอกคือศีลแต่ละข้อ และทำไมถึงหว่านเป็นก็เพราะว่าได้ฟังธรรมจากพุทธประวัติธรรมประวัติสังฆประวัติได้ฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดมาด้วยประสบการณ์ของท่านที่ท่านฟังและท่านน้อมปฏิบัติและประสบความสำเร็จเป็นขั้นๆท่านก็ถ่ายทอดให้ ลูกๆทั้งหลายตลอดมา นี่ไงเราก็ได้รับแต่เราไม่รู้ว่านี่คือข้าวปลูกเม็ดเดียวเท่านั้น และพร้อมที่จะหมด ไปตลอดเวลา และถ้าเราหว่านผิดที่ จะไม่มีโอกาสได้เป็นยอดมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติหรือมรรคสีผลสีนิพพานหนึ่ง หรือ จะแปลงร่างไปในทางที่ดีทำให้เราแก้ไข กำจัดภัยพิบัติในจิตวิญญาณของเราเนี่ย ไม่มีสิทธิ์เลยลูกเพราะว่าเราไม่มีเนื้อนาเอกที่จะหว่านให้งอกขึ้นมาเป็นอมตะพรตรงนั้น ตรงนั้นและตรงนั้นลูกเข้าใจไหม ตรงที่จะมาแก้ไขเฉพาะกิจชีวิตประจำวันเราอะ เนื้อนาเอกนี่สำคัญมากลูก วันมาฆบูชาเป็นวันที่ลูกได้มีโอกาสเอา ข้าวปลูกเม็ดนี้หว่านลงไปอีกครั้งหนึ่งหว่านแล้วก็หว่านอีก ชีวิตเนี้ยหว่านลงไป หว่านลงไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปทำอะไรมาก พอฟังรู้แล้วเอาชีวิตนี้ปฏิบัติตาม ตามสมมติว่าท่านให้รักษาศีลตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงห้าข้อ หรือแปดข้ออย่างเนี้ยสำหรับเราที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา เราก็เริ่มทีละข้อทีละข้อทีละข้อไป วันนี้เราได้ครบเราก็ชื่นใจวันนี้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรซ่อมใหม่ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือ ขณะนี้ได้เอาข้าวปลูกเม็ดนั้นหว่านลงไปแล้วลูกหว่านแล้วเข้าใจไหมหว่านแล้ว งอกทันที แต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า งอกเข้าไปในจิต ในจิตวิญญาณตรงนี้งอกแล้วฝากที่นี่ ฝากเป็นมรดกอมตะเรียกว่ามหาอริยทรัพย์โลกุตระทรัพย์โลกุตระสมบัติ อันเป็นสมบัติที่ สามโลกนี้ปรารถนาทั้งหมดแต่ ท่านใดจะโชคดีมีวิธีทำ มีวิธีปฏิบัติและได้ฟังข้อปฏิบัติตรงนั้นณนาทีนี้นะลูกเข้าใจแล้ว ข้าวปลูกเม็ดเดียวเนี่ยรีบหว่านลูกรีบหว่านเดี๋ยวมอดกินหมดรีบหว่านเลย เพราะหว่านนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องวิ่งหรือจะต้องไปทำอะไรมากมายก็เพียงแต่ว่าตั้งใจฟังเรื่องอานิสงส์ของศีลแล้วแล้วก็พยายามรักษา พยายามรักษาพยายามรักษาศีลให้ครบ ในข้อนั้นๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปให้รู้ว่าข้อหนึ่งก็เป็นเนื้อนาแปลงหนึ่งเป็นเนื้อนาเอกด้วย ถ้าเราถือครบในข้อนั้นเราก็จะได้อานิสงส์มาก และครบข้อที่สองก็จะได้อานิสงส์มากขึ้นอีกเพิ่มขึ้นปากที่ใจเรา และกรรมฐานละลูกกรรมฐาน กรรมฐานก็เป็นเนื้อนาเอกที่ยอดเยี่ยม กรรมฐานนี่มีสี่สิบกองใช่ไหม และกองที่ง่ายที่สุดก็คือดูลมหายใจ นะ การดูลมหายใจนี่ง่ายที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่มีลมหายใจเราก็อยู่ไม่ได้แล้วในโลกใบนี้ ง่ายที่สุดแล้วฟรีตลอดเวลา อยู่กับเราตลอดทุกขณะ ดูลมหายใจ นั่งยืนเดินนอน ถ้าเราเอาชีวิตเนี้ยและเอาจิตดวงเนี้ยหว่านลงไปในเนื้อนาเอกคือกรรมฐานตรงนั้นน่ะ อย่างที่แม่สอนตัวแม่เองว่า หนึ่งนาทีมีค่ากว่าเพชรร้อยล้านกะรัต นี่คือสมถกรรมฐาน วิปัสสนาญาณขั้นสูงสุดเลยขั้นที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวัฏฏะโอฆสงสาร เพราะนั้นข้าวปลูกเม็ดนี้ถ้าเราหว่านผิดที่ ก็จะเหมือนพระเทวทัต เอาไปคิดพูดทำในเรื่องของมิจฉาทิฏฐิ ข้าวปลูกเม็ดนี้ไปหว่านลงไปนาเหวนาหินและนาที่เป็นหญ้าแฝก หญ้าคา นาดอนนาไม่มีน้ำไม่ลุ่มแล้วก็เป็นนาหินดานทั้งหมด หว่านไปแล้วเป็นยังไงเกิดภัยพิบัติตลอดชีวิตน้ำตาเป็นสายเลือดตลอดชีวิต แต่องคุลิมาลเนี่ย นะ ชีวิตได้ทำผิดมาตลอด จนมาพบนาเอกคือพระพุทธเจ้า ประทานวิชาสัมมาทิฏฐิในการคิดพูดทำให้ และ องคุลิมาลก็ได้กลับตัวกลับใจในขณะที่ฟังเนี่ยพบพบนาเอก พบนาเอกสดๆเลย ชีวิตนี้หว่านลงไปในนาเอกคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนปฏิบัติตามเลยได้เป็นอรหันต์ขณะที่ว่าไม่น่าจะได้เป็นเพราะทำกรรมหนักมากๆเลย เข้าใจไหมลูก ถ้าเอาลูกทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้ก็จะเห็นคุณค่าในคำว่านาเอก บางทีบอก ศีลข้อนี้เราไม่เอาหรอก ก็ลืมไปว่า ศีลห้าข้อก็นาเอกห้าแปลง แล้วเรามีข้าวปลูกพันธุ์ดีหว่านลงไปทั้งห้าแปลงเราจะรวยขนาดไหนคิดดูสิขนาดแปลงเดียวเราจึงรวยขนาดนั้นแล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบารมีที่เต็มเร็วบารมีที่เต็มเร็วจะปิดอบายภูมิก็เร็ว นะจะกระโดดออกจากนรกก็เร็ว จะเลื่อนขั้นเป็นมรรคเป็นผลก็เร็วเพราะว่าเราเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วลูกเข้าใจแล้ว เราก็พยายามเก็บทีละข้อละข้อละข้อเข้าใจไหมแต่ถ้าเราไม่เข้าใจล่ะ เราก็ถือแค่สี่ข้ออีกข้อนึงก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย สมมติว่าเราเคยขโมยเนอะขโมยนู่นขโมยนี่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บในบ้านในครอบครัวของเราขโมยอยู่นั่นแหละ หรือเราไปที่ไหนก็ชอบขโมยอย่างเงี้ยพอเราคิดว่า ไม่ได้แล้วข้าวปลูกเม็ดนี้ ถ้าเราไปทำอย่างนั้นก็เท่ากับหว่านหว่านข้าวปลูกนี้ลงไปในนาเหว ลึกมากเลยลึกจนถึงอเวจีน่ะ ลึกจริงๆนะนรกแต่ละขุมเนี่ยลึกจริงๆลึกจากแผ่นดินนี้เท่าไหร่กี่โยชน์กี่โยชน์ ท่านเล่าไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่เอาแล้วทีนี้นะรู้แล้วว่า หว่านลงในนาเหว นะ ทีนี้ลูกเป็นนักปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยจะบอกว่าเราเราดีแล้วนะอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะกำลังคิดผิดอยู่กำลังทำผิดอยู่ และกำลังพูดผิดอยู่ก็เป็นไปได้ ก็เลยคิดว่าคิดว่าเราได้ดีแล้วก็ยังไม่ดีก็จะไม่ลุกยังไม่ได้เลยกำลังหลงหลงทางไปอีก ขอให้ลูกทุกคนจงระวัง ให้ดูแลตัวเองให้ดีในข้อนี้ ไม่ว่าจะ นั่งยืนเดินนอนอยู่บ้านหลังใดอยู่ที่ใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดดูดูตัวเองให้ชัด ว่าเราเนี่ยใช่หรือยัง ที่เราบอกว่าเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราหว่านลงไปในนาเอกถูกต้องหรือยัง ตามทางสัมมาทิฏฐิของพระพุทธเจ้าหรือยัง แม่ขอให้เช็คให้ดี ในวันนี้นะลูกนะ ขอให้เช็คให้ดีอีกครั้งยังไม่สายเกินไปลูกทุกๆคน นะ ลูกต้องตื่นตัวขึ้นมา เราติดยศโสดาบันไปยังเนี่ยติดยศโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีไปหรือยัง นะถ้าติดยศดูไม่ยากเราจะเย็นเราจะเย็น ใครจะร้อนมาเท่าไหร่เราค่อนข้างจะเย็นอยู่อย่างนั้นนะ เขาร้อนระเบิดระเบิดให้เราเห็นเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเย็นค่อนข้างจะเย็น ค่อนข้างจะเป็นฝ่ายเย็นนะไม่ใช่ค่อนข้างจะเป็นฝ่ายร้อน แล้วเราก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยว่าเขาร้อนอย่างเงี้ยเราก็เห็นอยู่งั้นน่ะเขาก็ร้อนสั่นพับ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 อยู่เงี้ยนะ เราก็ค่อนข้างจะเย็นอยู่อย่างนั้นน่ะค่อนข้างเย็นไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าได้แล้ว เรียกว่าได้แล้วลูกนะเรียกว่าได้แล้วแต่ถ้าว่าไม่ใช่ค่อนข้างแล้วไปกับเขาเลยเงี้ย เข้ามาร้อยหนึ่งเราก็จะไปสองร้อยอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่เลยลูกไม่ใช่นะการเช็คตัวเองก็ไม่ยาก นะ ถ้าเราปฏิบัติถูกทางนะ ข้าวปลูกของเราไม่รีบอ่ะนะเข้าใจไหมลูกข้าวปลูกของเราไม่รีบมอดไม่ได้กินแล้วนะ ชัวร์เลยนะ เต่งงามอย่างนั้นอ่ะเหมือนผลไม้ที่งดงามมากเลยอ่ะ ถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่าเราแย่นะปฏิบัติมาตั้งนาน ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังธรรมกับท่านมาตั้งนานเราก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ได้แล้วโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยพลาดไปเยอะอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วแสดงว่าข้าวปลูกไว้เนี่ยเหลือไม่เท่าเก่า หว่านลงไปก็ไม่ได้ผลละ แล้วนะ เข้าใจไหมเรื่องนาเอกเข้าใจไหมลูก การที่ลูกได้ หาบสังฆทานหรือหาบมหาทานเข้ามาวัดหรือแบกหาบมาขนมาเป็นคันรถผลไม้ขนมาเป็นคันรถเหมือนที่แม่เคยขนน่ะแม่ก็ขนผลไม้เป็นคันรถ ขนข้าวสารขนอะไรเป็นคันรถไปทำบุญทำทานสังฆทานมากมายนับไม่ถ้วน ก็ไปหว่านในเนื้อนาเอกในพุทธศาสนาอันนั้นก็เนื้อนาเอกนะ แล้วก็กรรมฐานการภาวนาการรักษาศีลการรักษาจิตให้ผุดผ่องเนี่ยเนี่ยเป็นนาเอกหลายล้านชั้นณที่นั่งนั้นณที่นอนนั้นณที่ยืนนั้นณที่เดินนั้นในขณะที่เจอผัสสะนั้น เราก็เอาจิตหว่านลงไปนาเอกทันทีทันทีเลยลูกทันที คือเชื่อฟังพระพุทธเจ้า เชื่อฟังและน้อม ทวนดูว่าเนี่ยเราได้ปฏิบัติไหม ตอนนี้ สมมติว่าเราภาวนานะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกหนึ่งครั้ง ได้หว่านลงไปในเนื้อนาเอกหนึ่งครั้งแล้ว แต่ถ้าหากว่าขณะไหน ทั้งชีวิตได้เป็นข้าวปลูกเม็ดเดียว เราไปคุยเรื่องไร้สาระ ไปนินทาเรื่องไร้สาระแล้วไปเพ้อเจ้อเรื่องไร้สาระ แล้วไปพูดเรื่องไร้สาระมากเกินไป ไม่มีสาระเลยเท่ากับขณะนั้นน่ะ เรา ได้ผ่านไปละ ผ่านไปผ่านนาเอกไปแล้วไม่ได้หวานนาเอกภาวนากรรมฐาน ลูกก็ปล่อยลูกเพ้อเจ้อทั้งวันเนี่ย แล้วเป็นไงล่ะ ข้าวปลูกเม็ดนี้ มันก็ผ่านไปชาติหนึ่งละ สมมติว่าในครอบครัวของลูกในตระกูลของลูกเนี่ยบางคนนิสัยอย่างนี้อย่างนี้บางคนเขาจะชอบคุย เพ้อเจ้ออย่างนั้นทั้งวัน เราก็ไปสมรู้ร่วมคิดกับเขาผ่านไปละห้าชั่วโมงผ่านไปได้หนึ่งวันหรือสองวันสามวันเป็นอย่างนี้เราก็เป็นอย่างนี้ ถามว่าสามสี่วันนี้เราเอาข้าวปลูกเม็ดนี้ไปหว่านกับอะไร ถามว่าใช่นาเอกไหมไม่ใช่ นาทองไหมไม่ใช่นาทิพย์ไหมไม่ใช่นาธรรมไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าผิดศีลผิดธรรมอะตรงเนี้ยเพ้อเจ้อแบบ เรื่องอกุศลน่ะ เราก็เลยขาดทุนจนป่านนี้ยังไม่ได้ติดยศโสดาบันเลยเพราะว่า ประมาทไปอ่ะเข้าใจไหมประมาทไป ลูกเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็เงียบซะบ้างเงียบแล้วก็ปฏิบัติ ปฏิบัติโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราปฏิบัติน่ะ ไม่ต้องไปทำท่าอะไรมากมายไม่รู้ว่าปฏิบัติแต่ว่าสตินี่คมมากเลยคมในความรู้สึก คมในลมหายใจคมชัดอย่างเงี้ย นะแล้วก็คมชัดในหน้าที่ของเราที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ นั่นเรียกว่า สติคมชัด ในกายนี้ นะเรียกว่า เอาจิตตรงนี้ ชีวิตนี้หว่านลงไปนาเอกแล้วหว่านแล้วหว่านลงไปในนาเอกชื่อว่า มหาสติธรรม นะ มหาสมาธิธรรม แล้วก็มหาปัญญาธรรม แล้วหว่านลงไปในมหาศีลนะเข้าใจไหมมหาศีลนี่คือค่อยๆกระเตื้องขึ้นไปกระเตื้องขึ้นไป ศีลยังยังมั่วๆอยู่ค่อยๆเช็คค่อยๆดูค่อยๆสะสมไปก็จะเป็นมหาศีล เป็นมหาศีลได้ เอาชีวิตหว่านลงไป แล้วก็ไม่ต้องเกิดอีกแล้วไม่ต้องเกิดในครรภ์ ไม่ต้องเกิดในอบายภูมิสี่ ในขณะจิตนั้นเลยลูกขณะจิตนั้นเลยไม่ใช่ไปรอชาติหน้า จิตตอนนั้นที่เราตั้งใจขนาดนี้ จะหลุดพ้นจากอบายภูมิขึ้นมาหลุดพ้นจากชาติปุถุชนขึ้นมาเป็นขั้นๆจะหลุดพ้นขึ้นมาเรื่อยๆลูกไม่ปลื้มใจเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าลูกมีลมหายใจอยู่เพื่อจะบูชาความเพียรอย่างแก่กล้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ นะ เรียกว่าลมหายใจหนึ่งเนี่ยมีค่ากว่าเงินหลายร้อยล้าน บุญนี้จะแปลงร่างเป็นสมบัติทิพย์ ทั้งปัจจุบันและอนาคต นะนะวันนั้นวันนี้แม่ฝากข้อคิดนี้ไว้ใจของเราดวงนี้หว่านลงไปในเนื้อนาเอก ให้เป็นการบ้านก็ ไปทำได้เลยข้อคิดง่ายๆไปทำการบ้านเลยนะลูกนะทำการบ้าน นะ